ช้าก่อนครับ ถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่มคบหาดูใจกับ AI สักตัวในยุคนี้ แล้วยังเลือกไม่ได้ ผมขอแนะนำให้มอง Google Gemini ดูสักนิด แล้วคุณอาจจะพบรักแท้แบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะ Gemini โดยเฉพาะเวอร์ชันล่าสุดอย่าง Gemini สาม มันไม่ใช่แค่ AI ถามตอบธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือคู่หูสุดอัจฉริยะที่จะอยู่เคียงข้าง ช่วยยกระดับชีวิตของคุณให้ดีขึ้นในทุกด้านได้เลย แล้วความคุ้มค่าล่ะ นี่แหละคือหมัดเด็ด การจะใช้ Gemini Advanced คุณต้องสมัครแพ็กเกจ Google One AI Premium ซึ่งนอกจากจะได้ AI ตัวท็อปไปใช้แล้ว คุณยังได้พื้นที่เก็บข้อมูลบน Google Drive มาแบบจุกๆ ถึงสองเทราไบต์ คือจ่ายทีเดียวได้ทั้งสมองอัจฉริยะ และโกดังเก็บไฟล์ดิจิตอลขนาดมหึมาไปพร้อมกัน แถมยังเอา Gemini ไปใช้ช่วยเขียนอีเมลใน Gmail หรือสรุปข้อมูลใน Google Docs ได้อีก ใครเป็นนักศึกษาหรือนักวิจัยนะ ต้องรัก Notebook แอล เอ็ม เลย มันคือสมุดโน้ตอัจฉริยะที่ใช้ Gemini ช่วยคุณสรุปข้อมูลจากเอกสารกองโตๆทำให้การหาข้อมูลอ้างอิงง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ อยากสร้างภาพสวยๆหรอ Gemini ก็ทำได้สบายๆ ด้วย Nano Banana Pro จะสร้างวิดีโอสั้นก็ได้ด้วย Veo สาม ที่เด็ดสุดและทำให้มันคุ้มค่าแบบตะโกนคือ แพ็กเกจนี้แชร์ให้คนในครอบครัวหรือแก๊งเพื่อนเพื่อนได้อีก ห้า คน สมมุติว่าจ่ายเดือนละประมาณ เจ็ดร้อย บาท หารกัน หก คน ตกคนละร้อยนิดๆเอง ได้ทั้งพื้นที่เก็บข้อมูลสองเทราไบต์แถมได้ใช้ AI ตัวท็อปพร้อมกันอีกต่างหาก โอ้โห ชวนกันมาเรียนรู้และเก่งยกแก๊งได้เลย ถือเป็นการลงทุนเพื่อ upskill ที่คุ้มค่าสุดๆ ในยุค